ให้เขาเลือก ให้เขาเลือก อย่าแหลก
เฮ้ย ฉันพักผมก่อน
เลือกสิ จะเลือกใคร สามคนเนี่ย ฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ โอเค
โห ไปไกลเลยเหรอ
ไม่ใช่ ถ้าเขามาปุ๊บก็ให้เขามารับเราตรงนี้
อ๋อ ก็ไปทางนู้นเลยใช่ไหม โอเค งั้นเราก็เดินข้ามถนนไปแล้วกัน โอ้ วิวตรงนี้สวยมากครับ อยากจะบอกว่าต้องมาเดิน <laughs> แล้วมันตรงนี้คือ อ๋อ สามย่าน สามย่านครับ เดินสามย่านกันครับ กลับจากที่ทำงานนะ เห็นแต่งตัวสวยๆ ไป ไม่ได้ไปเที่ยว กลับจากที่ทำงาน ทำงานเป็นไงครับวันนี้ครับ โอเค โอเคใช่ไหม ดีแล้ว ดีแล้ว
ก็ได้อยู่นะ
ได้เหรอ <laughs> โอ้ แต่งตัวเป็นต้องได้อยู่แล้วใช่ไหม แน่นอน นี่ไงข้างหน้านี่ไง ลองสิ <laughs> คุณแม่ใหญ่พิมพ์ คุณก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็หกล้มสิ เออ ใช่ ใช่ <laughs> กว่าจะถึง ไฟแดงแล้ว ไฟเขียว ไฟเขียว เขาไม่ได้วิ่งหนีตำรวจนะ เขาวิ่งหาลูกค้า <laughs> เขาวิ่งหาลูกค้ากัน <laughs> เจอแล้วทุกคน รู้เลยว่าไปไหน <laughs>